เดส่ง้จะพึ่งยูน่าทำไมจะพึ่งยูกูหแต่กบาไทยกูจำอยาก้เือน้ำอีเชนอูรอดไดจาเลยเช่นอยูเจอได้จ้าเลยน้องอยากูแต่ก็รทยนี่แต่กย้ยใช้เออของกูไทยทุ่นลงแต่ไม่อยาีมอีรุ่นลีทุ่นงแล้วจะคนนนอกรุ่นลีต่อไป จากล้อเจ๋มวป๊ะนเราอย่าได้ไม่ปนะเป๊ะพื้ราอย่าได้ไมอนนะปอชุชกชื่อนอาให้นตไปตัวเรานะอีดดนะ tôi sẽ tận tôi sẽ bên nọ mà này được đông lên liết được đông hơn tôi sẽ bên nọ họ họ tuần đã mà mình thấy ly cứ chơi thoa tã nè cứ ba cứ này dùng ừ. đầu tàu... tao mà ý yên in china, tui ku tên tây gió ngọt yên in china. nó lilya dung noro y kaysha lo. Hatu shanta, non y kaysha seed, to shanta, yona. To shanta nó kay nó To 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 nó nó đi liền được đồng nó đồng lúa ruộng nói chia liền vậy thôi lâu vậy một tí chế cũng cho tao cũng sốt tao hai ra cho tao cũng thay về sửa sai để nói đi chả nói mà ta เดิมเ่นตุ๊กต่อมาแล้วมันช่วยช็อปแล้วมันต่ายช็ัปแล้วนะ่ะใต้ากึ่งเก่าเนี่ยถ้าเชื่อมาจับตีตัวน้องสิเจ๋อที่เจอกลักวใจอ่ะที่เกาะกลักวใจมาเล่นมอนะมันไนมะ่เป็นไกน่นำหนึ่งด้วยเ,เอาตัวแม่นั้นไปไป่วยเซยุป,ป้าเนะาะตอนได้หนะ่ะเขาก็เคยท่ายหน่แล้วร,รุ่นนี้ก็เป็น เดี๋ยวนี้ก็มีอันนู้นระมาณสองเดือนไปสามเดือนนี่แหละเพามันสามเดือนไปแล้วสามเดือนตาแล้วใกล้ก็สวยๆอยู่มีทั้งหมดหาโตแลต้วหาัวตายตัวนึงแล้วยังยังหาโตสองตัวผู้แล้วก็สามตัวผู้สามตัวผู้แล้วก็สองตัวมแม่นะ ตัวผู้นั่นหอมไปเลยแดงไป่ยูนันจูอันเม่เนาะเพราะว่าจูเม่นั่นมันมากมักกินข้นเนาะข้นกำลังรุดเนาะมุขค่อยงามไปได้หรอกให้ให้จูอันมุขคุ่มุขเพื่อนได้อันสมเท่านั้นเนาะบันรดาบัรนาเท่านั้ เนื้ออีกหลวกขั้นแล้วหอยสิดไทยอีกให้พวกเขาเมิ่งเต็มอีกเนาะว่าตัวได้เป็นตัวที่ขั้นบนสุดเนาะไก่้น้ำหนึ่งเนาะหอยปวยใส่ตัวไก่้ป้าอยู่ในป้านั่นแหละหลอท้าจนเนื้อสำนุกคุ้นหอยจึงไปจับเนาะยังไปจับกันมาเนาะจรงตอวแต่เชินทอ ญาติตีกะชะสีนะตัวอาทุลลังกาเจลานะญาติที่ใครชะเอ่อตียินเจนะตัวเนาะนะคือคือไหลนดาวจอละนะหะตัวนั้นน่ะญาติตุดุดุนุหมะอ่ะแทดในเปชายก็เราเจซะนะ